การที่คนไทยหันไปบูชาตุ๊กตาลูกเทพก็เพราะต้องการให้เทวาปาฏิหาริย์ดลบันดาลประทานพรให้ตนประสบกับความสุขความเจริญในด้านการศึกษาเล่าเรียน การครองเรือนครองรักการมีอายุวัฒนะเป็นต้นอิทธารมหรือความปรารถนาแห่งชีวิตเหล่านี้ในมุมมองของพุทธธรรมเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ไม่ใช่เพราะเทวาปาฏิหาริย์แต่จะเกิดจากการสร้างสรรค์ด้วยมันสมองสองมือของมนุษย์ธรรมดาอย่างเราท่านทั้งหลายนี่เองแต่ช่างเป็นเรื่องน่าเสียดายที่คนไทยส่วนใหญ่เลือกที่จะเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวฤทธิปาฏิหาริย์มากกว่าจะเชื่อมั่นในพลังแห่งสติปัญญาของตัวเองโดยนัยยะดังกล่าวมานี้สังคมไทยจึงกลายเป็นสังคมหวังผลดลบันดาลและกราบกรานบูชาเทพแต่ทำไมเราไม่ชวนกันฉุกคิดบ้างเล่าว่าแม้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายแต่แล้วทำไมสังคมไทยกลับยิ่งเสื่อมโทรมคมธรรมประจำวันนี้ก็คือสติปัญญาของมนุษย์คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดที่เรามี